คุณครูนะครับที่มาจากโรงเรียนขนาดเล็กนะครับที่จะต้องไปเผชิญกับปัญหาครูไม่ครบชั้นนะครับสอนควบชั้นเรียนหรือว่าต้องเจอภาระงานหลายๆด้านนะครับอย่างที่ตอนที่เราทำกิจกรรมเช็คอินกันนะครับเชื่อว่าโอ้คุณครูก็น่าจะต้องเจอปัญหาคล้ายๆกันกับพวกเรานะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับคุณครูกุ๊กไก่นะครับคุณครูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับผมคุณครูครับอย่าจุดเริ่มต้นเลยก็คืออยากให้คุณครูช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าคุณครูรู้จักกับจิตตปัญญาศึกษาได้อย่างไรหรือว่าเราเคยเจอกับปัญหาอะไรมาบ้างทำให้เราต้องไปใช้กระบวนการจิตตศึกษาครับ
ค่ะก็อย่างแรกเลยก็คือต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วค่ะได้บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนขนาดเล็กแล้วก็ตอนแรกเนี่ยเราก็วาดฝันไว้เลยว่าเออเราจะได้มาทำหน้าที่คุณครูอย่างเต็มที่นะแต่ว่าพอได้ไปสัมผัสกับประสบการณ์จริงก็พบว่าจริงๆแล้วครูมันไม่ได้มีหน้าที่แค่สอนอย่างเดียวค่ะ
ครับ ครับ อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวเองได้พอเข้าไปปุ๊บได้ทำหน้าที่อันแรกเลยก็คือเจ้าหน้าที่พัสดุ ซึ่งก็เป็นเหมือนที่ทุกคนได้เช็คอินไปในตอนแรก
อืม ครับ
มันเป็นอะไรที่เหมือนเราไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนกับหน้าที่ตรงนี้เราไม่เคยทำมันทำให้เรารู้สึกแบบกลัวมากว่าเอ้ยทำจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็เครียดมากด้วยค่ะแล้วก็รวมถึงกับมีปัญหาในเรื่องกับเพื่อนร่วมงานด้วยในตอนนั้นนะคะมันก็เลยส่งผลให้เราเนี่ย
อืม อืม
อยากจะลาออกมากตอนนั้นแล้วก็อยากจะย้ายโรงเรียนเลยแต่ว่าด้วยเหตุผลต่างๆเงื่อนไขตอนนั้นมันทำให้เราไม่สามารถที่จะทำได้อะค่ะ
ครับ
ก็เลยพยายามที่จะ
อืม
คิดหาทางออกว่าเอ้ยจะทำยังไงดีนะที่ว่าเราจะไม่ได้เครียดตรงนั้น เราก็ พยายามเปลี่ยนบรรยากาศตอนนั้นก็ไปรีแลกซ์ไปเที่ยวไปอะไรก็คือพยายามหนีมาตลอดอะค่ะแต่ว่าพอถึงเวลามันก็กลับมาทุกข์อีกเหมือนเดิมอะค่ะก็เลยเอ๊ะหรือว่าเราจะไปเรียนต่อดีไหมอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราอยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศดูก็เลยตัดสินใจว่าไปหาเรียนโทดีกว่าแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้รู้นะคะว่าจะเรียนโทสาขาอะไรแล้วบังเอิญไปเจอหลักสูตรจิตปัญญาพอดีค่ะเห็นมันมีคำว่าเป็นจิตจิตอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นเหมือนจิตวิทยาไหมหรืออะไรที่จะช่วยฮีลใจเราได้ตอนนั้นนะคะก็เลยเข้าไปดูรายละเอียดก็เจอว่ามันเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจมากมีรายวิชามีรายละเอียดที่แบบ
อืม ครับ อืม
เออมันเป็นวิชาที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออเราไปเรียนอันนี้แหละน่าจะดีแล้วก็คิดว่าน่าจะนำมาใช้กับนักเรียนในห้องเรียนเราได้ด้วยก็เลยตัดสินใจลงเรียนที่นี่อะค่ะแล้วพอเราได้ไปสัมผัสจริงๆก็รู้ว่ามันเป็นบรรยากาศที่มันดีมากจริงๆก็คือเชื่อไหมคะว่าเราอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเราเหนื่อยเราเครียดมากแล้วเราก็ต้องไปเรียนเสาร์อาทิตย์อีกซึ่งการไปเรียนต่อโทเนี่ยใครก็ทราบดีอยู่แล้วว่า
อืม ครับ อืม อืม ครับ
เฮ้ยมันหาภาระเพิ่มให้ตัวเองอีกหรือเปล่า เออมันเหนื่อยอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าการไปเรียนโทที่จับจิตตปัญญาค่ะเราอยู่ที่สมุทรสาครใช่ไหมคะเรา
อืม
เราตื่นแต่เช้าเพราะว่าเราไม่ได้นั่งรถส่วนตัวไปอย่างเงี้ยค่ะเราตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตี 5เพื่อที่จะไปเรียนกลับมาสามทุ่มอย่างเงี้ยแต่2 วันเนี้ยเป็นวันที่เราไม่เหนื่อยเลย <laughs> กับการที่ไปเรียนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศที่ได้เรียนมันเป็นอะไรที่สัมพันธ์กับชีวิตจริงของเรามากๆค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมครับทีนี้คุณครูครับบอกว่าปัญหาที่โรงเรียนขนาดเล็กที่เราเจอในช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหเราเจอปัญหาแบบอะไรหนักหน่วงยังไงบ้างครับทำไมถึงขั้นแบบว่าโอ้โหแบบทำให้เราอยากย้ายโรงเรียนทำให้เราอยากลาออกเนี่ยครับ
คือตอนนั้นบอกเลยว่าอยู่ในช่วงที่โรงเรียนไม่มีผู้อำนวยการด้วย
อืม อืม
พอเข้าไปตอนแรกแล้วครูก็แบบว่าขาดแคลนมากครูก็คือมีจำนวนน้อยต้องบอกกันว่าโรงเรียนโรงเรียนของตัวเองเนี่ยเป็นโรงเรียนประถมที่มีขนาดเล็กเราก็จะอยู่บริเวณแบบเหมือนชายตะเข็บด้วยก็คือเป็นชายแดนของสมุทรสาครติดกับ
ครับ อืม ครับ อืม
ราชบุรีแล้วก็ติดกับสมุทรสงคราม
อืม
ค่ะก็จะแบบห่างไกลนิดนึงแล้วก็
ครับ
เด็กก็น้อยครูก็น้อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้มันก็เลยส่งผลให้เราเนี่ย
อืม
ต้องได้สอน คือปกติเวลาเราสอนเนี่ยมันก็จะประมาณ30ชั่วโมงกันใช่ไหมคะคุณครูก็สอนเต็มเลย30ชั่วโมงแถมมาอีกก็คือได้สอนควบชั้น
ครับ อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แล้วก็ได้ทำงานพิเศษอีกตอนนั้นก็คือเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุมันก็เลยกลายเป็นว่าในช่วงเวลาที่เราทำงานสอนเนี่ยก็คือ30ชั่วโมงไปแล้วแล้วเราก็ต้องมาทำเลิกเรียนอีกเราแทบจะไม่มีเวลาได้แบบ ทำอย่างอื่นเลยคือมันเป็นอะไรที่เหนื่อยทั้งกายแล้วก็เหนื่อยทั้งใจมากเราเครียดมากๆเลยค่ะตอนนั้น ก็ถ้าย้อนไปก็น่าจะประมาณสัก
อืม
ช่วงแรกเลยล่ะค่ะตั้งแต่บรรจุมาเลยเรื่อยๆจน5
ครับ
ปีก็ยังวนเวียนอยู่แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมันก็อาจจะดีขึ้นตรงที่เรา ก็ไม่ได้ทำตรงนั้นแล้วแต่ว่าภาระงานอย่างอื่นเนี่ยที่ต้องเจอมันก็ยังคงเยอะเหมือนเดิมค่ะสำหรับครูโรงเรียนเล็กไม่ว่าจะเป็นงานเอกสารต่างๆงานโครงการงานอะไรที่เราต้องรับผิดชอบอะค่ะอีกเยอะมากเลยค่ะนั่นแหละ
อืม อืมครับยิ่งเป็นยิ่งงานการเงินพัสดุเนี่ยมีคนเขาเปรียบเปรยไว้ว่าถ้าใครที่ได้รับผิดชอบการเงินพัสดุเหมือนขาข้างหนึ่งเนี่ยก้าวเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว
ใช่ค่ะตอนนั้นมีความกลัวอย่างนี้เลย
<laughs> อันนี้ มีคนก็เปรียบเปรยอ่าครับเพราะว่าโอ้โหทุกอย่างก็คือจะต้องแบบว่าเป๊ะตามระเบียบอะไรต่างๆใช่ไหมครับเราเองก็เราก็มีความกลัวความกังวลว่าเราจะทำผิดทำถูกอะไรต่างๆด้วยอ่าโอเคครับแล้วทีนี้จิตตปัญญาเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนความคิดมาเปลี่ยนแนวคิดเราอย่างไงบ้างครับคุณครู
อย่างแรกเลยนะคะก็คือพอได้ไปเรียนเนี่ย
อืม
ก็เหมือนอย่างที่พี่ปรางฉายแล้วก็ครูกิตได้พูดก็คือมันเป็นกระบวนการที่ทำให้เราได้กลับมาสืบค้นเรื่องราวด้านในของตัวเองจากที่แต่ก่อนเนี่ยเราพอได้ทำงานตรงเนี้ยเราเครียดเราก็จะแบบโทษปัจจัยภายนอกเยอะมากว่าเอ้ยทำไมระบบมันเป็นอย่างนี้โรงเรียนมันเป็นโครงสร้างอย่างนี้เราก็โทษบางทีก็โทษ
ครับ อืม ครับ อืม
โทษตัวเองอันเนี้ยประจำเลยก็คือด่าว่าทำไมมันทำไม่ได้เลยมันเป็นเพราะอะไร โทษเพื่อนร่วมงานด้วยอย่างงู้นอย่างนี้คือแบบ
ครับ
คือโทษไปที่ภายนอกหมดเลยอะค่ะเกิดความเครียดมากแต่พอเราได้มาเรียนเราได้มา
อืม
มาค้นพบว่า ตัวเองเนี่ย มาเห็นความคาดหวังของตัวเองที่มันเยอะมากเลยคาดหวังว่าเอ้ยฉันจะต้องทำงานออกมาให้มันดีนะ
อืมครับ
ทำหลายๆอย่างนั่นแหละแต่ว่าอยากทำให้มันดี ที่สุดทุกอันเลยแล้วก็คาดหวังด้วยว่าเฮ้ยนักเรียนที่เรียนกับเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้เรื่องจะต้องเรียนเก่งจะต้องแบบได้รางวัลจะต้องนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดคาดหวังกับเพื่อนร่วมงานด้วยว่าเขาจะต้องเข้าใจเราเข้าใจความเหน็ดเหนื่อยของเราอะไรอย่างเงี้ยคือมันคาดหวังเต็มหัวไปหมดนะคะแล้วก็คือเอาง่ายๆคือเป็นคนที่ค่อนข้างยึดติดกับความสมบูรณ์แบบเหมือนกันนะคะแล้วพอมันไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งที่คาดหวังเนี่ย
อืม อืม ครับ
มันก็ทำให้เราแบบทุกข์มากๆทุกข์มากๆเลยอะค่ะอืม
อืม
แต่พอเราได้ไปเรียนเราเห็นตรงนี้ของเรามากขึ้นแล้วมันก็ทำให้เราอะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบในตัวเองมากขึ้นได้ด้วยแล้วก็ของผู้อื่นด้วยด้วยเหมือนกันนะคะท่าทีที่เรามีต่อผู้อื่นท่าทีที่เรามีต่อเด็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนไปอะค่ะอืม
อืม อืมครับแต่ว่าพูดง่ายๆเหมือนที่ครูปรางครูกิตได้พูดมาก็คือปัญหาหรือเรื่องราวอ่ะมันไม่ได้หนีไปไหนหรอกมันก็อยู่ที่เดิมมันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราจะจัดการกับใจของเราอย่างไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วทีเนี้ยจิตตปัญญาเนี่ยก็เหมือนที่จะทำให้เนี่ยเราได้เหมือนกับอยู่กับตัวเองมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นตรงนี้เองเนี่ยคุณครูยังไม่ได้ย้ายโรงเรียนไปไหนคุณครูยังอยู่ที่โรงเรียนเดิมอยู่ไหมครับตอนนี้
ใช่ค่ะก็จะเข้าสู่ปีที่11แล้ว <laughs> นะคะ
โอ้
ค่ะก็อยู่ที่เดิม
จากที่เราไปอยู่แรกๆเราบอกว่าเราอยากลาออกเราอยากย้ายใช่ไหมครับ
คือมีในหัวเลยว่าอยากจะเขียนทุกปี
อื
อยากจะไปทุกปีเลยแบบ
ม
เอ้ยทำยังไงก็จะได้ไปจากตรงนี้สักทีอะไรเงี้ยแต่พอไปเรียนเฮ้ยมันกลายเป็นว่ามันเปลี่ยน mindset เราว่าแบบเออเราก็อยู่ที่นี่ได้
อืม
จนจะเข้าสู่ปีที่11แล้วอะค่ะ
อืม อืม
มันทำมันทำให้เราเนี่ย มันเหมือนกับให้เราอะค่อยๆปรับใจของเราค่อยๆปรับความคิดมันทำให้เราเนี่ยมีความมั่นคงในตัวเองมากขึ้น
ครับ
สามารถอยู่รับมือแล้วก็เข้าใจความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันของการทำงานได้อะค่ะเพราะว่าในทุกๆปีที่เราอยู่มาเนี่ย10
อืม
กว่าปีเนี่ย มันไม่มีวันไหนที่เหมือนเดิมค่ะมันก็
ครับ
เป็นการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆของมันอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดเราจะไปอยู่ที่อื่น
อืม
มันก็คงจะเป็น step ที่เหมือนเหมือนเหมือนกันนี่แหละค่ะอืม
อื
ก็ทำให้เรายอมรับเราอยู่ตรงนี้ได้มากขึ้นค่ะ
ม ครับอะไรที่ทำให้คุณครูเนี่ยรู้สึกว่าเราสามารถที่จะยังอยู่ที่นี่ได้หรือว่ามีแบบหลักยึดจุดยึดจุดอะไรที่ทำให้เรายังอยากที่จะปักหมุดอยู่ที่ตรงนี้ต่อครับ
ก็เอาจริงๆแล้วก็คือมันอยู่ที่ มันก็อยู่ที่ความมั่นคงในตัวเราค่ะพอเราเห็น
อืม
pattern ของเราว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย ไอ้ที่เรามันมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดมาจาก ความคิดบางอย่างของตัวเราค่ะพอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บเรายอมรับได้มันก็คือมันก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้เราเนี่ย เข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วยบางทีเราก็ เหมือนครูกิตอะบางทีเราก็ไม่ชอบคนเนี้ยที่เขามีพฤติกรรมอย่างเงี้ยเออ
อืม
แต่พอแบบเราเข้าใจตัวเองปุ๊บว่าเราก็อาจจะมีสิ่งนั้นเหมือนกันกับเขาอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราแบบเออยอมรับเขาได้เหมือนกันแล้วเราก็อยู่กันได้อย่างปกติอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมโอเคก็คือพูดง่ายๆว่าเราก็ยอมรับในความแตกต่างระหว่างบุคคลยอมรับนะว่าอ๋อเขาเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมโอ้โหซึ่งการจะทำใจให้ยอมรับได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากนะครับ มีเทคนิคไหมครับเรามีเทคนิคไหมว่าแบบเอ๊ะทำยังไงแบบเทคนิควิธีของคุณครูเนี่ยทำยังไงถึงจะทำใจยอมรับได้ว่าเขาแตกต่างว่าเขาเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างเทคนิคก็คือเหมือนเราได้ใคร่ครวญตัวเองอะเราได้เห็น
อืม
อย่างบางทีอะเราจะมองแต่สิ่งดีๆที่อยู่ในตัวเราอะมากใช่ไหมคะเราไม่เคยแบบว่ารับฟังหรือมองเห็นสิ่งที่มันเป็นด้านที่ไม่ดีของเราอะด้านที่ผิดพลาดของเราเลยซึ่งเราจะทำได้ยังไงเราถึงจะไปเห็นตรงนั้นก็มันก็มีหลายหลากหลายวิธีอย่างของตัวเองก็คือ
อืม ครับ
การกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองการมาสังเกต
อืม
ความคิดของตัวเองเวลาที่เราทำกิจวัตรประจำวันต่างๆเราก็มาสังเกตว่าเฮ้ย ให้เราอยู่อะกับตัวเองค่ะเห็นว่าเฮ้ยความคิดตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่เรากำลังเป็นยังไงอารมณ์ตอนนี้เราก็เป็นยังไงมันก็ทำให้เราแบบเห็น pattern ในชีวิตของเราอะค่ะมากขึ้นแล้วพอเราเห็นตรงเนี้ยของเราบ่อยๆเราเข้าใจแล้วว่าเรามีด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดีที่มันอยู่ในตัวเราอะค่ะมันก็ทำให้เราแบบเกิดการยอมรับ ในผู้อื่นได้มากขึ้นนะคะอืม
อืมโอเคครับก็มันก็จะมีเทคนิคมีวิธีการของเฉพาะของแต่ละบุคคลด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละบุคคลก็จะมีเทคนิคส่วนตัวอย่างเช่นครูปางก็อาจจะมีอีกเทคนิคนึงครูกิตมีอีกเทคนิคนึงคุณครูครูไก่ก็มีอีกเทคนิคนึงนะครับทีนี้คุณครูครับเห็นว่าคุณครูเนี่ยมีโอกาสได้ทำ thesis เรื่องแนวคิดเรื่องการศึกษาสู่การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับอยากให้คุณครูช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า thesis เรื่องนี้เนี่ยมีเนื้อหาอย่างไรมีอะไรที่คุณครูนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานในชีวิตได้บ้างครับ
ค่ะก็เนื้อหาของวิจัยเล่มนี้ค่ะจุดตั้งต้นมันก็มาจากการที่เราอยากรู้ว่าเฮ้ยเรื่องของการศึกษาเนี่ยที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันต้องทำยังไงการศึกษาแบบไหนที่จะมาทำให้มนุษย์เนี่ยเป็นคนที่สมบูรณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
เราก็ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งก็คือเป็นหนังสือของปักเกอร์เจปัมเมอร์นะคะซึ่งเขาก็พูดถึงเรื่องการศึกษาเอาไว้เยอะมากแล้วก็หลักๆก็พูดถึงเรื่องครูเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไปเห็นในประเด็นที่ว่าเฮ้ย จริงๆแล้วอะเรื่องของการเป็นครูเนี่ยการสอนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เทคนิควิธีการที่เราจะไปสอนอย่างเดียวนะคะมันอยู่ที่ตัวบุคคลอะไรเงี้ยซึ่งเราอะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเราก็เลยรู้สึก ว้าวแล้วเราก็แบบเอออยากจะศึกษาตรงนี้เพิ่มเติมอะค่ะพอเราได้ไปศึกษาเพิ่มเติมเราก็พบว่าจริงๆไอ้คำว่ามนุษย์ที่สมบูรณ์นะคะมันไม่ใช่มนุษย์ที่
อืม
เออเป็นคนที่เก่งที่สุดเป็นคนที่ดีเป็นคนที่ perfect อะไรอย่างนั้นนะคะแต่มันคือมนุษย์ที่มีทุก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 สิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวเอง
ครับ
ด้านมืดด้านสว่างอะไรทุกสิ่งอย่างความผิดพลาดความล้มเหลวความอะไรทุกอย่างที่อยู่ในตัวเรา
อืม
แล้วก็เราก็ต้องยอมรับมันด้วย เมื่อเรายอมรับเราก็จะกลายเป็นคนที่สมบูรณ์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อืม
อืมครับคุณครูครับแล้วถ้าครับเชิญครับ
ค่ะแล้ว ส่วนสิ่งที่เอานำมาประยุกต์ใช้นะคะก็คือในห้องเรียนนะคะก็จะเป็นความซื่อตรงต่อความจริงแท้ในตัวเองของคุณครูอะค่ะคือปาล์มเมอร์เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกเขาให้ความสำคัญในเรื่องของ บทบาทของครูเนี่ยมากเป็นเรื่องของตัวตนของครูเนี่ยมากกว่าเทคนิควิธีการสอนนะคะ
ครับ
เราซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะพยายามแบบว่า ปิดบังตัวเองนะคะปิดบังความรู้สึกผิดพลาดต่างๆ ความเปราะบางต่างๆเวลาอยู่ต่อหน้านักเรียนเนี่ยเราก็จะ
อืม
ทำตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนใช้อำนาจหรืออะไรแบบ กับเขาอย่างเงี้ยเยอะ ซึ่งพอเราเข้าใจตรงนี้ว่าเออ เราก็เป็นเหมือนมนุษย์คนหนึ่งเป็นครูเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความเปราะบางได้เหมือนกับผู้เรียนมีความผิดพลาดได้เช่นเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเนี่ย เข้าใจผู้เรียนมากขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีในห้องเรียนแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันกับเขาอะค่ะ
อืมโอเคครับทีนี้คุณครูครับถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยเนี่ยมีคุณครูที่สอนหรือว่าที่ทำงานอยู่ในโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยกำลังประสบปัญหาเหมือนที่คุณครูกุ๊กไก่ได้เคยเจอเนี่ยครับมีแนวทางแนะนำไหมครับว่าคุณครูเองเนี่ยจะสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างหรือว่าจะสามารถที่จะอยู่กับปัญหาอยู่กับเรื่องราวที่เราเจอนั้นได้อย่างไรครับ
ค่ะอย่างแรกเลยก็ต้องชัดเจนกับตัวเองก่อน กับความเข้าใจของตัวเองกับความรู้สึกกับความต้องการว่าจริงๆเราอะต้องการอะไรแล้วเราก็ทำสิ่งนั้นอย่างเช่นบางคนอาจจะแบบว่าได้รับหน้าที่ที่เราไม่อยากจะทำอย่างเช่น
อืม อืม
เป็นพัสดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเข้าไปสื่อสารโดยตรงกับผู้บริหารเลยก็ได้หรือว่าจะพูดคุยกับเพื่อนครูอะไรอย่างเงี้ยเพื่อหาทางแก้ปัญหาร่วมกันว่าเราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยคือบอกถึงความรู้สึกจริงๆของเราออกมาก่อนนะคะ
อืม ครับ
แต่ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าเอาเขาทำไปแล้วมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้จริงๆก็อยากให้เราเนี่ยยอมรับความจริงที่อยู่ตรงหน้าก่อน ให้เราโฟกัสกับปัจจุบันตอนนี้ว่าเออเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานสอนหรืองานอื่นๆอะไรก็ตามนะคะซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ที่เราเป็นทุกข์อะค่ะเพราะว่าเราคาดหวังอยากจะให้สถานการณ์เป็นแบบนั้นแบบนี้ให้เป็นดั่งที่ใจต้องการนะคะเพราะฉะนั้นแรงที่ใช้ในการทำงานจริงๆเนี่ยมันก็หมดลงไปแล้วอะค่ะ เพราะเรามัวแต่ใช้ไปกับการที่แบบพยายามดิ้นรนหนีในแต่ละวันค่ะ
อืม
อีกอย่างเราก็ต้องเห็นถึงสาเหตุของการที่ไม่อยากทำงานนั้นจริงๆด้วยค่ะว่าเป็นเพราะอะไรเราก็อาจจะกลับไปแก้ที่ต้นเหตุนะคะอย่างเช่นตัวเองเนี่ยเป็นพัสดุเนี่ย
อืม
ที่ไม่ชอบตอนนั้นก็เพราะว่าเราทำไม่เป็นเราไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเปิดใจ แล้วก็เรียนรู้มองเห็นประโยชน์จากสิ่งที่จะได้จากมันก็ได้ค่ะแล้วก็ลงมือทำเท่าที่เราจะทำได้ทำไหวในขณะนั้นนะคะ อาจจะอนุญาตให้ตัวเองได้แบบเออผิดพลาดบ้างก็ได้โดนคนอื่นตำหนิบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้อภัยตนเองให้เป็นด้วยอะค่ะทำได้ประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะช่วยให้ใจเราผ่อนคลายมากขึ้นแล้วนะคะ
อืมครับแล้วมีกิจกรรมอะไรไหมครับที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยได้ฝึกในเรื่องของการเข้าใจตนเองได้ฝึกในเรื่องของการกลับมาอยู่กับตัวเองเนี่ยครับ
จริงๆก็มีหลายกิจกรรมหลายกระบวนการมากเลยแบบที่ครูกิตกับครูปางฉายพูดไปเลยนะคะก็คือแต่สำหรับที่ใช้กับตัวเองเลยนะคะก็เป็นการสังเกตตัวเองเวลาในกิจวัตรประจำวันนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างตอนเช้าเนี่ยก็จะมีที่ทำนะคะก็เป็นการภาวนาค่ะภาวนาก่อนที่จะไปโรงเรียนนะคะประมาณสัก15นาทีก็เดินภาวนาปกติให้เราได้อยู่กับตัวเองสักชั่วครู่หนึ่ง
อืม
แล้วก็พอหลังจากที่เราไปโรงเรียนแล้วเราก็อาจจะภาวนาโดยการที่ เดินการเดินของเราเนี่ยให้เรามีสติรู้ตัวขณะเดิน ว่าเรากำลังเดินกำลังเท้ากำลังก้าวไปอย่างนี้อย่างนั้นนะคะกำลัง คือรับรู้ตรงนั้นนะคะแล้วก็
ครับ
อย่างกินข้าวแล้วก็ภาวนากับตอนการกินข้าวได้อย่างเช่น
อืม
ตอนนี้กำลังกินกำลังรู้สึกถึงอาหารเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราแบบอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นทำให้เรามีสติแล้วก็มีปัญญาเกิดขึ้นค่ะ
อืมพูดง่ายๆมากก็คือเราจะทำอะไรก็ตามเราจะต้องมีสติทุกขณะที่เราทำ สิ่งสิ่งนั้นอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับอืมครับทีนี้คุณครูกุ๊กไก่ครับได้มีการนำจิตตปัญญาเนี่ยมาปรับใช้ในการเรียนการสอนในห้องเรียนบ้างยังไงไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าแนวคิดของจิตปัญญาก็คือการช่วยให้เด็กเนี่ยได้กลับมารู้จักแล้วก็เข้าใจตนเองเข้าใจผู้อื่นนะคะ
ครับ
ซึ่งในห้องเรียนของตัวเอง ก็มีการเอากิจกรรมเหล่านี้ค่ะที่ได้เรียนรู้มาไปใช้ เช่นเดียวกันนะคะก็อย่างเช่นการเช็คอินอันเนี้ย <laughs> เช็คอินเนี่ยต้องทำอยู่แล้วก็คือก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักเนาะก็เช็คอินความรู้สึกก่อนเพื่อให้เขารับรู้ว่าตอนเนี้ยเขาเป็นยังไงรู้สึกยังไงให้เขาได้เข้าใจตัวเองเห็นตัวเองก่อนแล้วก็รับรู้ถึงความรู้สึกของเพื่อนๆในห้องด้วยอะค่ะซึ่งเราก็สามารถ
ครับ
ทำได้ที่ตัวเองทำอะค่ะก็จะมีเป็นพวกใช้การ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้การ์ดอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะเราก็อาจจะเป็นการ์ดที่เป็นคำถาม
อืม ครับ
ที่เป็นภาษาอังกฤษ WH question อะไรทั่วไปก็ให้เขาได้เลือกขึ้นมาค่ะแล้วก็ดูว่าอ๋อได้คำถามอะไรแล้วก็ให้เขาตอบตรงนั้นนะคะเชื่อมโยงกับตัวเองไป แล้วก็อาจจะเป็นการเช็คอินในรูปแบบอื่นๆก็ได้นะคะก็จะเป็นการวาดภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมดแล้วก็มานั่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะแล้วก็บริบทในห้องนะคะก็จะเป็นเน้นการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นทีมค่ะแล้วก็ไม่เน้นการที่ว่าให้เด็กเนี่ยแข่งขัน หรือว่าให้รางวัลหรือว่าลงโทษอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่เน้นในเรื่องนี้อะค่ะ แล้วก็พยายามที่ จะไม่ใช้ครูเนี่ยจะไม่ใช้อำนาจในการไปบังคับหรือว่าชี้นำเขามากจนเกินไปอะค่ะแต่จะเป็นการแบบว่าเปิดใจรับฟังทุกเสียงเลยในห้องอะค่ะเปิดใจรับฟังความแตกต่างหลากหลายของเขาแล้วก็พยายามใช้คำถามเนี่ยในการกระตุ้นให้เด็กเขาเกิดการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองเสียมากกว่านะคะค่อนข้างให้อิสระอย่างเต็มที่ของกับเขาเลยค่ะ
อืม อืม ครับ อืมก็คือพูดง่ายๆว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะของเชิงที่เป็นแบบ content based ซะอย่างเดียวใช่ไหมครับก็คือสร้างให้ห้องเรียนของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยรับฟังทุกความคิดเห็นรับฟังในเรื่องของสิ่งที่เด็กๆเขาได้แสดงออกใช่ไหมครับให้อิสระในการแสดงออกของเขาให้เขาได้มีโอกาสได้สร้างกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ
ค่ะ
นี่ครับทีนี้ ประเด็นสุดท้ายครับคุณครูกุ๊กไก่ครับ อยากที่จะให้คุณครูฝากอะไรถึงคุณครูที่กำลังทำงานที่กำลังสอนอยู่ในโรงเรียนขนาดเล็กที่อาจจะกำลังท้อแท้อาจจะกำลังแบบเริ่มหมดไฟกันละอย่างเงี้ยครับอยากที่จะให้คุณครูไก่ให้กำลังใจในการสอนหรือว่าให้กำลังใจในการทำงานนะครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยก็อยากจะให้กำลังใจคุณครูทุกคนเลยนะคะที่กำลังรู้สึกท้อแท้กับการเป็นครูอยู่ในตอนนี้คือเชื่อว่ามันไม่ง่ายเลยกับสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอในแต่ละวัน
ครับ
คืออยากให้มองว่าเราเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นครูที่ดีที่สุดตามอุดมคติของตนเองหรือว่าตามแบบของใครแค่เป็นครูที่แบบว่า
อืม
รู้จักแล้วก็เข้าใจในตนเองแล้วก็มีหัวใจที่ปรารถนาดีกับเด็กอะแค่นั้นมันก็เพียงพอสำหรับการเป็นครูแล้วค่ะ
อืมโอเคครับผมก็ถือว่าวันนี้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์นะครับจากคุณครูกุ๊กไก่นะครับจากที่โอ้โหเราอยู่โรงเรียนขนาดเล็กมาเนาะเราก็เจอปัญหาต่างๆมากมายใช่ไหมครับซึ่งคุณครูที่อยู่โรงเรียนขนาดเล็กด้วยกันเนี่ยน่าจะเข้าใจ ปัญหาต่างๆที่เราเจอกันดีนะครับแต่ว่าคุณครูไก่เองก็สามารถที่จะก้าวข้ามหรือว่าอยู่กับปัญหาที่เราเจอนั้นได้อย่างที่ตัวเองก็มีความสุขนะครับเหมือนที่คุณครูบอกว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยเราไปอยู่ปุ๊บเราอยากที่จะเหมือนกับว่าย้ายอยากที่จะลาออกเลยแต่ปัจจุบันเราก็อยู่มาได้จนก้าวเข้าปีที่จะปีที่11ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับอันนี้ก็ถือว่าคุณครูแบบได้มีกระบวนการได้นำกระบวนการ จิตปัญญาเข้ามาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนด้วยในการทำงานด้วยแล้วก็ในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะครับที่คุณครูกุ๊กไก่ได้มาถ่ายทอดให้กับพวกเราได้ฟังในวันนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณครูกุ๊กไก่นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ